สวัสดีนะครับ พบกับวิถี Grab กับลุง Golf กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับลุงก็มีโอกาสได้เดินทางไปแถวๆลาดกระบังนะครับ แน่นอนนะครับ ว่าลุงต้องไปที่นี่เลยนะชุมชนหัวตะเข้เอ้ยเป็นชุมชนริมคลองนะผมว่าลุงก็ข้ามฝั่งมานะครับ นี่อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยเห็นไหมยังเป็นแบบว่าสไตล์วินเทจโบราณโบราณอยู่นะลุงได้ข่าวว่าแถวนี้มีร้านผัดไทยอร่อยอร่อยอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะขอมาหาดูดิ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ แล้วก็หน้าตาเขาเป็นยังไง นี่เลยอ่ะลุงเจอแล้วนะครับ ร้านนี้คือร้านอะไรนะ ผัดไทยหอยทอดโกจันร้านโกจันนะ ก็ไปถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงสั่งเลยครับ ผัดไทยจานหนึ่งครับ คุณแม่ครับ อุ้ยเอ้ย อ่ะตรงนี้ต้องกินแล้วไม่กินไม่ได้นะครับนะเขาบอกว่าของขึ้นชื่อที่นี่ก็ไปนะดูเมื่อกี้แม่เขาผัดกุ้งใส่ไข่เข้าไปเอาคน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 ผัดผัดให้มันเข้าๆกัน โอ้ยน่ากินยิบเป่งเลย นั่น ดูสิฮะ ดูแม่เขาผัดนะครับ นี่นะโกจันนะโกจันของโกจันนะผัดไทยหอยทอด นะจริงๆแล้วเนี่ยลุงอ่ะสั่งทั้งหอยทอดมาด้วย แต่ว่าลุงไม่ได้ถ่ายตอนวิธีทำหอยทอดนะลุงถ่ายแต่วิธีทำของผัดไทยนะครับ ดูสิทุกคนควันขโมงโฉงเฉงไปหมดเลยอุ้ยน่ากินมากเลยนะบอกเลยนะครับนะนี่ทำกันสดๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีนะเอามาจากตู้ชงตู้แช่นะครับนะของใหม่ร้อนๆนะสดจากกระทะนะใหม่จากเตานะครับ ดูทุกคนดูนะใส่เส้นนุลผัดนะครับ นี่ดูทุกคนนะ โอ้ยผัดสดครับผัดสดนี่เป็นไงอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้เวลาความร้อนมันเข้าไปในเส้นนะให้เส้นมันนิ่มแล้วมันจะเหนียวเหนียวนุ่มชุ่มฉ่ำ ขนาดพากไปด้วยเนี่ยก็ยังรู้สึกแบบนะ น้ำลายแตกนะครับนะตอนนี้นะถ้าเกิดใครไปฟังอยู่ใกล้ๆจะได้ยินเสียงแบบกระทะนะโดนกับตะหลิวก๊อกเก้งก้อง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 เก้งแบบว่า นี่จะเป็นกำลังจะขึ้นหน้าขึ้นตาแล้วอ่ะใส่เครื่องปรุงหน่อยใส่พริกหน่อยใส่น้ำตาลหน่อยมีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไปนะนี่ผมบอกเลยนะว่าร้านของแม่แกนะแบบอร่อยมากนะผมเตือนนะคนที่ชอบปรุงอย่าปรุงก่อนจนกว่าจะได้ชิมนะครับนะผมไปถึงทีเดียวชิมปุ๊บผ่านเลยไม่ต้องปรุงไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยขึ้นจานปุ๊บตักใส่ปากได้ทันทีเลยนะครับนี่เสร็จแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้โอ้โหดูกุ้งนะนี่น่ากินไหมจ๊ะ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับขอตัวไปกินก่อนจ้า แล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับผม